สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นดอกอันนี้อยู่บ่ครับ ปาทิโท เฮ้ย เป็นดอกจานแม่นบ่ท่านผู้ชมเอ้ย งามงามงามครับ ผู้ เบิ่งสีสันของลาว เอ้ย ถ้าหากว่าแม่นไผที่เคยมาเนาะ มาวัดนี่ มาวัดนี่ ก็สิเห็นดอกจานกำลังออกดอกครับ ปาโท เบิ่งดูนี่ โอ้ สีส้ม บ่แม่นชมพูเด้ สีส้ม สีส้มเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่ ทุกง่ากะสิมี เฮ้ย เบิ่งดู พวงใดพวงนั้น ท่านผู้ชมเอ้ย เอา ดอกจานนี่ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามเนาะ แม่นไผเห็นและก็มีความสุขที่ได้เห็น เบิ่งดอก หล่นอยู่ทางใต้พี้ โอ้โห มีพวกนกพวกหยัง มันสิมีน้ำหวานได้ มีผึ้ง มีแมลงต่างๆ มีนกมีหยังมาดูดกินน้ำหวาน ท่านผู้ชมเอ้ย งามครับ แต่ว่าดอกจานนี่มันสิบานเป็น อาจสิช่วงนี้แหละเนาะ แม่นบ่ ดอกจานนี่ ก็สิมีดอกนั่นบานขึ้นมาแล้วก็หล่นไป บานขึ้นมาแล้วก็หล่นไปครับ ปาโธ่ คักคัก มีจักต้นนี่เบิ่งดูนี่ท่านผู้ชม หลายต้นครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เด้ นี่อยู่ใน นี่บริเวณอาสนวิหาร วัดท่าแฮ่เนาะ ปาโธ่ ต้นนี่ ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ เอ้ย นี่ง่านี่แฮงหลายครับ ง่านี่ พุ้นนะ โอ้ เฮ้ย ดอกจาน ดอกจาน อื้อหือ เหลืองอร่ามครับ คักคัก พุ้นนะ ง่านี่แฮงหลาย อื้อหือ มีนกมีหยังใด พุ้นนะ นก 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 ท่านผู้ชม มันก็สิมาหากินความหวาน มันงามอยู่แล้วเนาะ ใบพุ่มสวยงามพุ้นนะ อ๋อ นกหลายขนาดท่านผู้ชมเอ้ย นกหลายขนาด นกเอี้ยง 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 อ๋อ โธ่ เพิ่นมาอยู่ในนี่ได้ นกเอี้ยงนั่นน่ะ คุยกันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก มาแล้วตาวิถีไทย มาถ่ายรูป มันมาตาวิถีไทยนี่ โธ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ต้นนี้บักใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ย เอา มื้อนี้บ่มีหยังครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งต้นดอกจาน ภาษาไทยเขาเจ้าฮ้องดอกหยังก็บ่ฮู้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม